เริ่มที่จะทำเกมขึ้นมาบ้างนะครับทรูแบงค็อกนี่ ยังไม่ได้โอกาสจบสกอร์เลยนะครับจาก10 นาทีแรก
บอลธิติพันธ์ให้ครับเจรดี้ไหลมาตรงนี้เอสหลุดมาถึงจังหวะของธิติพันธ์พ่วงจันทร์โอ้โหสุดๆเลยครับ 1-0 ที่ทรูแบงค็อกขึ้นนำ
โอ้โห โอกาสแรกในเกมนี้ของทางทีมเยือนบ้างนะครับแล้วกลายเป็นว่าได้ประตูขึ้นนำทันทีครับ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ โอ้คมจริงๆนะครับ การเข้าทำหนแรกของ ทีมแข้งเทพครับ กำพลยังไม่ได้เซฟเลย แต่การ ประสานงานกันนะครับจ่ายบอลเป็นทอดแล้วหาช่องจนเจอครับ มามุดเอดแตะไป จังหวะ สอดขึ้นมาของธิติพันธ์นี่เรียกว่าเป็นลูกเก่งลูกประจำของเขาอยู่แล้วนะครับทางวิ่งแบบนี้ครับแล้วจังหวะยิงนี่ฉลับโจนาธานด้วยครับเลยทำให้ยิงหนีมือกำพลเข้าไปอีก
ก็รอเช็คครับว่าจังหวะขยับตรงนั้นจะมีขยับเหลื่อมไปหรือไม่
ครับ
ไหลให้กับเอ็นจีว่าหลอกแต่ว่าหลอกสุพรรณไม่ได้ ทีนี้บอลสุพรรณคอกบ้างโดนดักได้ครับตาหน้าให้มาที่ธนวัฒน์ชิปก็ติดเอเวอร์ตันตาหน้าเก็บได้ใหม่ เก็บได้ใหม่แล้วเปิดมาให้กับทางเอ็นจีว่าโดนขวางแถว2ตีเสมอได้โดยธนวัฒน์แล้วครับโอ้โห 1-1 ที่ ราชบุรีกลับคืนสู่เกม
โอ้โหไม่ยอมง่ายๆจริงๆครับโดยเฉพาะเมื่อเป็นเกมในบ้านนะครับ ห่างจากประตูของธิติพันธ์แค่2 นาทีครับ โอ้โหเรียกรอยยิ้มจากโค้ชโย่งได้เลยนะครับ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับที่ คืนฟอร์มเต็มตัวแล้วก็ว่าได้นะครับ จากจังหวะจ่ายติดก่อนนะครับ แล้วตาหน้าเปิดมาถูกสกัดได้เข้าทางปืนกดแบบไม่ต้องจับเลยนะครับธนวัฒน์ ยิงได้แบบจับวางเหมือนกันครับ
ปฏิวัติไม่เห็นบอลแล้วครับ ทะลุมาได้นี่
โอ้วันนี้นี่ก็ใช้คำว่าคงต้องมาจริงๆนะ <laughs> เพราะว่าแหมมีให้ดูเยอะเลย
เจ้าแม็กชนะเจ้าบอลเข้าทางเอ็นจีว่าทางขวามีซ้ายก็มีเลือกหาช่องซัดเองครับ หักข้อเยอะไปหน่อย ว่าอีกโอกาสที่หลุดลอยไปทางราชบุรีแหละครับ
โอ้ซึ่งจริงๆควรจะน่าจะได้ลุ้นกว่านี้นะครับ พลาดแล้วครับฝั่ง True Bangkok ครับ สุพรรณที่จ่ายไปโดนตัดได้ คือถ้าเทียบกับโอกาสครับเหมือนจีว่าเลือกจ่ายได้ทั้งซ้ายทั้งขวาที่มีเพื่อนรอโล่งอยู่ครับหรือถ้าจะ
ซ้ายช่องนี้ของทางซิกวิขวามาแล้วขวามาแล้วให้มันย้อนหลังครับเอ็นเลยต้องหาจังหวะแต่งแล้วซัดลูกนี้ก็ติดเซฟตามซ้ำของทาง ฝั่งเจลาดี้โอ้โห
หลุดวงโคจรออกไปนะครับ กำพลต้องออกแรงครับ โอ้โห จังหวะปั่นของมามุดเอดครับที่ บีบให้กำพล ต้องปัดออกมาครับ แล้วพยายามยิงซ้ำเร็วเพื่อไม่ให้กำพลได้ตั้งหลักนะครับบาเซลจราดี้ แต่ต้องวิ่งมาเอียงแปะลูกนี้ก็ไม่ง่ายครับที่จะกด
เป็นครึ่งที่ สู้กันได้สนุกตามแท็กติกเลยนะครับ ต่อไปต่างก็ไม่ประมาททางทูเป็นข้อขึ้นนำก่อนโดยธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ ยิงให้ทีมขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 11 แต่ว่าเจ้าถิ่นก็แก้ขึ้นได้จากคนนี้ครับเป็นพวกกองกลางทั้งคู่ที่ซัดประตูนี้โดย ธนวัฒน์ถึงสาวรนะครับที่ยิงตีเสมออาพิกหาจังหวะทำช่องกับตาหน้าได้ขวาติดบล็อกของเอเวอร์ตัน <laughs> เตะมุมของราชบุรีแล้วครับ
เล่นกันที่แคบได้เก่งแล้ว ประสานงานครับสลับตำแหน่งกันกับเอ็นจีว่าจนได้ยิงนะครับ แต่เอ็นจีว่าอยากให้ตาหน้าสกิดส้นคืนมาให้สักหน่อยฮะแต่ตาหน้าเลือกที่จะหลอกพลิกซัดซึ่งสุพรรณก็ ยังตามตื้อครับ
ขวาบอถึงมนุษย์เอ็ดครับเอ็ดซ้ายนะมีแล้วเห็นแล้วซ้ายก้อยให้ได้เปรียบของทางเจลาดี้ก็ <laughs> ยิงไม่ดีครับว่ากระบวนดักไม่ได้ยังไม่พ้นมาใหม่ เจลาดี้ ล้อแล้ว ย้อนมาที่ซิฟโควิช ขวามีนะครับตัวขวามีช่องหนีเปลี่ยนทางหนาไปครับโอ้โหมนุษย์เอ็ดว่า
จวนเจียนเหมือนกันนะครับทรูแบงคอก เกือบได้โอกาสกลับขึ้นนำอีกครั้งจากจังหวะโต้กลับมาเร็วครับ แล้วเอ็ด ดีดเข้ามา ยิงนิ่มไปหน่อยเองนะครับไม่ได้หนีตัวกำพลพอครับบาเซลจราดี้ แล้วเอ็ดโฉบมาลูกนี้ก็โดนไม่เต็ม
ราชบุรีมาทัศยะเปิดมาปฏิวัติมาขวาได้ ออกเร็วครับออกสั้นๆให้กับนิติพงศ์50-50 ฐานครับนิติพงศ์เจอธนวัฒน์มา ปั๊มไว้ เดี๋ยวคลอมันได้แล้วแก้เข้าในไปที่วิรเทพเล่นกับเจราดี้ เกมเปิดแล้วครับมูฮัมหมัดเอ็ดรอทิติพันธ์มาขวาบอลถึงซิโควิชได้ขวาซัดลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับยัง 1-1 อยู่
จากประตูถึงประตูเลยนะครับการเปิดเกมเร็ว อยากจะโดนบีบจนเจียนจะเสียบอลอยู่นะครับทรูแบงคอก ต่อหนีมาได้จนกระทั่ง ได้มาจบครับ หน้าเส้น18หลา ธิติพันธ์ที่ช่วยสร้างโอกาสนี้ขึ้นมานะครับ แต่ก้มแล้วซัดลูกนี้ของซิปโควิช เห็นช่องนะแต่ยิง
ได้พันนี้มาผู้สิปล่อยต่อเอ็ด หนี <laughs> บูสินบงนี้ทะลุช่องอาครับจังหวะหลุดมาของทางซิปโควิสก็กินกำพลไม่ได้ โอ้โห ยัง 1-1 อยู่
ไม่คมพอเองด้วยนะครับจังหวะที่เด็ดที่ขาดของทรูแบงคอกครับ เป็นเซฟที่4ในเกมนี้ของกำพลปฐมอัครกุลครับ โจนาธานนี่ดักพลาดไปแล้วนะครับแล้วมุดเข้าในหนีกาเบรียลได้ครับ แต่เนี่ยครับ โอ้โหจบไม่ลงเองครับ หลุดเดี่ยวของซิปโควิช ได้เลือกแล้วนะครับยิงไม่หนีตัวผู้รักษาประตูนะครับยิงมุมด้านหลังนี่เห็นชัด
อ๋อเป็นเบียร์เทพ ไม่เล่น ไปปกเกล้ามาเล่นแล้วครับ ปกเกล้า เข้ามากลางได้โค้งพื้นแล้วโอ้ขึ้นนำอีกครั้งของทางเอเวอร์ตันเลยครับโค้งให้ทูนเขาขึ้นนำ
โอ้โห นี่ลูกไม้ตายของทรูแบงคอกอีกอย่างนึงครับที่พักหลังนี่อาจจะ เงียบหายไปบ้างนะครับโอ้โหแต่ว่าวันนี้กลับมาอีกครั้งครับเอเวอร์ตันกอนซาเวสกับการทำประตู กัปตันทีมวัย35ครับ set piece นี่ เผลอกับเขาไม่ได้นะครับ โอ้โหถ้าปล่อยให้วิ่งตัวเปล่ามาแบบนี้นี่ก็ เสียหายเลยครับแนวรับราชบุรีครับ โอ้โหเดอะแปรที่เห็นอีกทีก็ ชิงโหม่งไม่ทันแล้วนะครับ ลูกเปิดโค้งของปกเกล้ามาที่จุดนัดพบอ่ะ
ถือว่าพลาดเลยที่ไม่มีใครตามเขานะครับไม่ได้วางตัวตามไว้ให้อย่างนี้โอ้โห 2-1 ที่ทรูแบงคอกขึ้นนำอีกครั้งครับ
คือแทบจะเป็นสิ่งแรกๆที่ต้องไม่ให้เกิดขึ้นเลยคือเอเวอร์ตันไม่โดนเข้าประกบติดนะครับ ลูก set piece ทำงานครับของทีมแข้งเทพ โอ้โหหลังจากที่ทำประตูล่าสุดไว้ในเกมชนะ สุโขทัยไป ตั้งแต่ เมื่อเกือบครึ่งปีก่อนนะครับ เรากลับมาทำประตูได้อีกลูกแล้วครับเอเวอร์ตันที่ซีซั่นก่อนทำไป5ประตูนะครับแต่ว่ามา